ตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมา การท่องเที่ยวถือเป็นแหล่งรายได้หลักที่นำเงินตราเข้าสู่ประเทศไทยเป็นจำนวนมหาศาล รัฐบาลจึงได้กำหนดให้การพัฒนาขีดความสามารถด้านการท่องเที่ยว เป็นหนึ่งในแผนแม่บทสำคัญตามยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี เพื่อนำพาประเทศไทยสู่ความมั่นคง มั่งคั่ง อย่างยั่งยืน จังหวัดบึงกาฬเป็นจังหวัดหนึ่งในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยที่เพียบพร้อมไปด้วยแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติอันสวยงาม และยังเปี่ยมไปด้วยมนต์เสน่ห์แห่งวัฒนธรรมของวิถีชีวิตริมฝั่งโขง กรมทางหลวงชนบทเล็งเห็นความสำคัญในการพัฒนาโครงข่ายการคมนาคมในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬเพื่อช่วยสนับสนุนการท่องเที่ยวเสริมสร้างคุณภาพชีวิตที่ดี ตลอดจนนำพารายได้สู่ประชาชนในท้องถิ่น ในปีงบประมาณ 2562 ที่ผ่านมา จึงได้ดำเนินโครงการสำรวจออกแบบและปรับปรุงภูมิทัศน์ ถนนสายบก 3009 แยกทางหลวงหมายเลข 212 บ้านโนนจำปาทอง อำเภอเมือง อำเภอเซกา อำเภอบึงโขงหลง จังหวัดบึงกาฬ ซึ่งผลการศึกษาในครั้งนั้นได้เสนอให้มีการพัฒนาถนนสายบก 4011 เพื่อเติมเต็มโครงข่ายสนับสนุนการคมนาคมขนส่งและการท่องเที่ยวให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น ในการนี้กรมทางหลวงชนบทจึงได้ว่าจ้างผู้ให้บริการงานจ้างออกแบบดำเนินงานโครงการสำรวจออกแบบและปรับปรุงภูมิทัศน์พร้อมจัดทำรายงานประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม ถนนสายบก 4011 แยกทล 2026 บ้านต้อง อำเภอบึงโขงหลง อำเภอเซกา จังหวัดบึงกาฬ โดยมีพื้นที่ศึกษาครอบคลุม 2 ตำบลในอำเภอบึงโขงหลง และ 2 ตำบลในอำเภอเซกา และมีขอบเขตการดำเนินงานประกอบด้วย การสำรวจออกแบบและปรับปรุงภูมิทัศน์ พร้อมจัดทำรายงานประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม ถนนสายบก 4011 แยกทล 2026 บ้านต้อง อำเภอบึงโขงหลง อำเภอเซกา จังหวัดบึงกาฬ ระยะทางประมาณ 18 กิโลเมตร และจัดทำรายงานประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม ถนนสายบก 3009 แยกบก 4011 ช่วงกิโลเมตรที่ 30+240 บ้านโนนจำปาทอง อำเภอเซกา อำเภอบึงโขงหลง จังหวัดบึงกาฬ ผลจากการศึกษาจะนำมาสู่การนำเสนอรูปแบบโครงการที่มีความเหมาะสม สามารถสนับสนุนการคมนาคมขนส่งและการท่องเที่ยวในพื้นที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ โครงการมีระยะเวลาดำเนินการทั้งสิ้น 270 วัน เริ่มตั้งแต่เดือนมีนาคม และสิ้นสุดในเดือนพฤศจิกายน ปี 2564 ทั้งนี้กรมทางหลวงชนบทให้ความสำคัญกับผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นต่อสิ่งแวดล้อมและชุมชน จึงกำหนดให้มีการศึกษาและประเมินผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมอย่างละเอียดถี่ถ้วน พร้อมทั้งจัดให้มีการประชาสัมพันธ์โครงการอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ประชาชนได้รับข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้องและครบถ้วน นอกจากนี้จะเปิดโอกาสให้ทุกภาคส่วนได้แสดงความคิดเห็นและข้อเสนอแนะผ่านกิจกรรมด้านการมีส่วนร่วมของประชาชน เพื่อให้การดำเนินงานมีความเหมาะสม เกิดประโยชน์และสอดคล้องกับความต้องการของประชาชน การพัฒนาถนนสายบก4011 แยกทล2026 บ้านต้อง อำเภอบึงโขงหลง อำเภอเซกา จังหวัดบึงกาฬจะช่วยให้การเดินทางและการขนส่งสินค้าในจังหวัดบึงกาฬมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น พร้อมทั้งเป็นเส้นทางสนับสนุนการท่องเที่ยวนำรายได้เข้าสู่พื้นที่ เป็นไปตามแผนแม่บทการพัฒนาโครงข่ายคมนาคม สนับสนุนยุทธศาสตร์การท่องเที่ยวกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนอีกด้วย ความร่วมมือร่วมใจจากทุกภาคส่วนจะเป็นกุญแจสำคัญที่จะช่วยขับเคลื่อนโครงการสู่ความสำเร็จ มาร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาจังหวัดบึงกาฬยกระดับคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดี เสริมสร้างความมั่นคงให้ระบบเศรษฐกิจของประเทศ